มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับกับรายการ VRMD KKU Podcast นะครับซึ่งเป็นรายการที่จะหยิบยกเอาองค์ความรู้ที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่จะเชิญบุคลากรของเรานะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และก็การเรียนรู้ ในการจัดการความรู้ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณกนิกายิ่งยืนนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องของ การสอนการฉีดอินซูลินโดยการส่งข้อความ ทางแอปพลิเคชัน LINE ต่อการควบคุมระดับน้ำตาลนะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากให้พี่กนิกานะครับได้เล่าถึงที่มาและความสำคัญของเรื่องดังกล่าวนะครับว่ามันมีที่มาอย่างไรเพื่อที่จะให้ผู้ฟังนะครับได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับ background ของเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ กนิกายิ่งยืนนะคะ จากคลินิกโรคเบาหวานนะคะ ห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์ 8 นะคะ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอกนะคะ สำหรับวิจัยเรื่องนี้เราก็มีที่มาก็คือ ผู้ป่วยเบาหวานในคลินิกของเราเนี่ย60%นะคะ ได้รับการฉีดอินซูลิน แล้วก็พบว่าในกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ดีถึง80%นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยมามองดูว่า เอ๊ะ คนไข้ที่ได้รับอินซูลินเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของเทคนิคการฉีดไหม หรือว่า วิธีการฉีดอินซูลินที่มีปัญหาหรือเปล่า ก็พบว่ามันมีปัญหา 5 อันดับแรกที่เราเจอก็คือ ผู้ป่วยมักจะฉีด ซ้ำตำแหน่งเดิมบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะรอบสะดืออย่างเงี้ยค่ะ การฉีดอินซูลินจะฉีดเข้าชั้น subcutaneous ก็คือไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ถ้าคนไข้ฉีดซ้ำตำแหน่งเดิมบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดไตแข็ง เมื่อเกิดไตแข็งเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการดูดซึมอินซูลินได้น้อยลง การออกฤทธิ์ก็จะลดลงนะคะ ก็จะทำให้ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดี อันนี้คือประเด็นหลักนะคะ ประเด็นที่2ก็คือเวลาเราฉีดเข้า sub-Q นะคะ ชั้น sub-Q เนี่ย มันต้องมีเทคนิครอ 10 วินาทีก่อนถอนเข็ม เพราะว่าเพื่อป้องกันการเกิดการรั่วซึมของยานะคะ ถ้ามันมีการรั่วซึมของยาก็จะทำให้ผู้ป่วยได้รับยาไม่ครบตามแผนการรักษา อันนี้ก็จะมีผลต่อการควบคุมน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มน้ำขุ่นนะคะ เป็นกลุ่ม premix ที่มีการผสมยาระหว่างยา2ตัวในชนิดเดียวกันก็คือยาออกฤทธิ์เร็วแล้วก็ออกฤทธิ์ยาวนะคะ ถ้าเขาไม่ mix กันให้มันได้ส่วนประกอบที่ดีเวลาฉีดเข้าไปแล้วมันจะมีผลกระทบในเรื่องของ ความผันแปรของระดับน้ำตาลที่มากนะคะ แล้วก็ในเรื่องที่4ในเรื่องของ ความยาวของเข็มแต่ละขนาดเนี่ยมันจะมีเทคนิคการทำมุมกับผิวหนังที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้คนไข้ก็จะทำไม่ค่อยถูก เพราะว่าถ้าเขาทำมุมที่ไม่ถูกเนี่ยโอกาสที่เขาจะฉีดเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อก็มีนะคะ ถ้าฉีดเข้าในชั้นกล้ามเนื้อจะมีปัญหาอะไรก็คือเสี่ยงต่อการเกิดน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาสอนคนไข้นะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายในเรื่องของการจัดเก็บอินซูลินที่ไม่ค่อยถูกต้องนะคะ จริงๆอินซูลินที่ยังไม่เปิดใช้เนี่ยต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมิ 2-8 องศา ก็คือเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้ที่ฝาตู้เย็น ซึ่งมันไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิที่ 2-8 องศาได้ แล้วก็บางรายเก็บไว้ในช่องฟรีซซึ่งความเย็นมันเย็นมากกว่า 2-8 มันอาจจะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประเด็นหลักๆเนี่ยมันก็ยังมีร่วมกับการทบทวนวรรณกรรม เราก็พบว่าโดยทั่วไปคนไข้ส่วนใหญ่ของเบาหวานก็จะมีประเด็นเหล่านี้นะคะ ในเรื่องของการปัญหาเหล่านี้นะคะ
ครับผมแล้ววัตถุประสงค์ของการดำเนินการเรื่องนี้นี่ครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง
อ๋อเวลาเราเจอปัญหาเราก็ไปทบทวนวรรณกรรมว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทำยังไงเพื่อให้คนไข้กลุ่มนี้สามารถที่จะปฏิบัติตัวได้ถูกนะคะ เราก็ไปพบว่าการสอนด้วยคู่มือแล้วก็การส่งข้อความเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนไข้ควบคุมน้ำตาลได้ดี เราก็เลยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของกิจกรรมที่เราจะทำก็คือการสอนแล้วก็การส่งข้อความต่อระดับน้ำตาลของผู้ป่วยว่าดีอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมแล้วกระบวนการการดำเนินการสอนนี่มีกระบวนการอย่างไรบ้างอะครับหลังจากที่เราทบทวนวรรณกรรมมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะหลังจากเราทบทวนวรรณกรรมเราก็มา ทำเครื่องมือวิจัยก็คือคู่มือการสอนแล้วก็ข้อความที่เราจะส่งให้ผู้ป่วยนี่ก็จะผ่านผู้ทรงคุณวุฒิ5ท่านนะคะ จากนั้นเราก็มาทำวิจัยมาศึกษาในกลุ่มผู้ป่วยแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่1กลุ่มทดลองที่1คือกลุ่มที่เจอ Nurse Educator แล้วก็สอน Face to Face เนี่ยค่ะสอนในเรื่องของการฉีดยา ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ทำสอนให้ผู้ป่วยรู้จักอินซูลินที่เขาใช้เนื่องจากว่าอินซูลินมีหลากหลายชนิดฉะนั้นผู้ป่วยจะต้องรู้จักอินซูลินที่ใช้ว่ามีการออกฤทธิ์ยังไงนะคะ การจัดเก็บวิธีการฉีดเทคนิคการฉีดนะคะ ซึ่งจะเจอเราประมาณ 5-10 ถึง 30 นาทีในการสอนต่อครั้งนะคะ แล้วก็กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มที่เจอเรา face to face สอนเหมือนกลุ่มแรกนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะส่งข้อความถึงผู้ป่วยนะคะ ประมาณ 10 ข้อความสัปดาห์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มควบคุมนะคะ ที่ไม่ได้เจอเรานะคะ ได้รับการดูแลตามมาตรฐานของโรงพยาบาลค่ะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ที่ 3 เดือนกับ 6 เดือน ซึ่งเราก็จะวัดในเรื่องของความรู้ของกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็ระดับน้ำตาลค่ะ
แล้วมีการ compare กันแล้วผลลัพธ์การเปรียบเทียบกันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผลลัพธ์ในแง่ของในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลเราก็พบว่ากลุ่มทดลองของเราทั้ง2กลุ่มก็คือกลุ่มที่1และกลุ่มที่2นะคะมีระดับน้ำตาลสะสมลดลงเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญที่6เดือนค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้ป่วยที่เจอ Nurse Educator ไม่ว่าจะสอนแบบไหนสอน Face to Face หรือสอนเพิ่มด้วยการส่งข้อความก็ทำให้เขาสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ค่ะแต่ในเรื่องของแง่ของความรู้ก็พบว่ากลุ่มที่2ที่เราส่งข้อความด้วยเนี่ยมีความรู้มากที่สุดค่ะ
อืม ก็อีกทั้งก็จะเป็นการติดตามผู้ป่วยไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินการเรื่องนี้ครับมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรนะคะคือหน่วยงานมีหน่วยงานของ R2R ที่มาช่วยดูในเรื่องของกระบวนการวิจัยอะค่ะแล้วก็หรือหน่วยระบาดเองที่มาช่วยในเรื่องของการคำนวณกลุ่มตัวอย่างอะค่ะแล้วก็ผู้ป่วยที่ให้ความร่วมมือในการ ทำงานวิจัยชิ้นนี้อะค่ะ
อ๋อก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของ methodology เรื่องของ stat นะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็น กลุ่มที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาองค์ความรู้นี้ที่จะไปต่อยอดในเรื่องของงานวิจัยแล้วก็ส่งผลต่อ
ใช่
ผู้เข้ารับการรักษาให้เกิดความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานของเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อในอนาคตนี้เราจะพัฒนาอะไรบ้างครับ
จากงานการวิจัยครั้งนี้เราก็พบว่าการที่ผู้ป่วยได้เจอ Nurse Educator ผู้ให้ความรู้ พบว่าเขาควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น ฉะนั้นเราก็เลยไปพัฒนาสมรรถนะพยาบาลที่เข้าร่วมกลุ่มขอบของเราขอบเบาหวานของเราซึ่งประกอบด้วยประมาณ10หอผู้ป่วยเนี่ยเราไปพัฒนาเขาในเรื่องของการที่เขาจะไปสอนผู้ป่วยฉีดอินซูลินต่อไปอะค่ะว่า
อืม
เขาจะสอนแบบไหนนะคะซึ่ง แต่ละหอผู้ป่วยซึ่งมาร่วมกิจกรรมของเราซึ่งเราจัดการอบรมประมาณ2ครั้งก็พบว่าพยาบาลเนี้ยมีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเขาก็สามารถไปทำโครงการต่างๆในหอผู้ป่วยเช่น ไปทำ LINE Application ที่จะสอนฉีดอินซูลินนะคะในหอผู้ป่วยแล้วก็มีการทำวิดีทัศน์สอนผู้ป่วยฉีดอินซูลินในหอผู้ป่วยต่างๆแล้วก็มีแผนการนิเทศพยาบาลใหม่ที่เข้ามาทำงานนะคะแล้วก็เราต่อยอดไปถึงการทำแนวทางการบริหารการฉีดอินซูลินที่ใช้ในหน่วยงานฝ่ายการพยาบาลค่ะ
ก็คือเราพัฒนามาจาก การทบทวนวรรณกรรมสู่การวิจัยแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเป็นแนวปฏิบัติที่พยาบาลในขอบของเราดำเนินการด้วยกันเป็นมาตรฐานหรือเป็นแนวปฏิบัติ
ใช่
ในทิศทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับจากการสังเคราะห์วิเคราะห์องค์ความรู้นำไปสู่การทำวิจัยแล้วก็เกิดเป็น แนวปฏิบัติในการปฏิบัติร่วมกันของกลุ่มพยาบาลนะครับผม ในครั้งนี้ขอขอบคุณคุณกรรณิกายิ่งยืนนะครับงานการพยาบาลผู้ป่วยนอกที่ได้มาร่วมวงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องดังกล่าวซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อองค์กรในการที่จะพัฒนาระบบการให้การบริการผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งทุกท่านสามารถรับฟัง รายการ VRMD KKU Podcast ผ่านช่อง YouTube Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ